ตัดฟืนไว้ เผาถ่าน เตรียมไว้ นี่เตาเผาถ่านตาอวบเห็นปะ ถ่านยังเต็มอยู่ยังมีถ่านอยู่แต่ใกล้จะหมดแล้วแหละ ใช้ได้อีกประมาณ 4-5 วัน เดี๋ยวก็หมดแล้ว นี่ฟืนที่เตรียมไว้ หาทำอะไรกินดีกว่าครับ ร้อน เย็นๆเข้ามาทำต่อ นี่ครับไม้ไผ่ไม้ไผ่ แช่น้ำไว้ ไปใช้แล้ว ไปมาดูว่าตะวัวจะทำอะไรกินเจอไม้ไผ่แล้ว เราก็ได้ไม้ไผ่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปเตรียมทำ ของกินเรา มาดูว่าตะอวบจะไปทำอะไรให้ชมวันนี้ นี่คือไม้ไผ่เลยไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะตัดเอาเราจะเอาสองท่อนนี้ เราจะเอาสองท่อนนี้ครับ นี่การตัดไม้ไผ่นะครับบอกเคล็ดลับนิดนึง ถ้าตัดตรงๆเงี้ย ถ้ามีดคุณไม่คมจริงอ่ะเนี่ยตัดตรงๆแบบนี้นะครับนี่ ตัดตรงๆแบบเนี้ย ถ้ามีดไม่คมจริงอ่ะอย่าตัดเด็ดขาดครับเดี๋ยวแตก แล้ววิธีเทคนิคการตัดตรงๆต้องตัดติดข้อเลยครับเนี่ยติดข้อของมันนะข้อมันเป็นข้อที่แข็งมาก เนี่ยมันจึงจะขาดมันจึงจะไม่แตกแต่ส่วนมากนะ ส่วนฝั่งนี้จะไม่แตกหรอกแต่ฝั่งนี้จะแตก แต่ถ้าคุณตัดยังไงไม่ให้มันแตกคุณต้องตัดเฉียงๆแบบนี้ครับเนี่ย ลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆเนี่ย ต้องตัดแบบนี้ครับเนี่ยต้องตัดแบบนี้แบบเดียวจึงจะไม่ขาดแตก ต้องตัดเฉียงๆ ถ้าตัดตรงเมื่อไหร่ก็แตกครับจะมีดคมขนาดไหนก็แตก ท่อนส่วนมากท่อนนี้จะไม่แตกหรอกจะแตกท่อนที่มีรูเนี่ยจะแตก นะ แต่ตะวัวไม่ตัดแบบนี้ครับตะวัวจะตัดแบบนี้เพราะตะวัวก็กลัวมันแตกเหมือนกัน เนี่ย นี่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยตะวัวตัดเฉียงๆไม่แตกเลย นี่คือถ้าจะเอาแบบนี้ไปใช้ก็ใช้ได้ครับ ตัดเราไม่ต้องการสวยงามก็ได้แต่ตะวัวจะไม่เอาแบบนี้เพราะตะวัวมีตัวช่วย เดี๋ยวไปดูตัวช่วยของตะวัวว่าตะวัวจะตัดแบบไหนไม่ให้มันแตก ไปชมเลยครับ <laughs> นี่ครับตัวช่วยของตะวัว <laughs> คือไฟเบอร์ตัดไม้เรานี่แหละมาตัดกันเลย โอ้ขาดไม่ได้ โอ้ผ่านแล้วครับ ผ่าน ตาอวบจะทำอะไรให้ชมมาดูกัน ว่า ตาอวบบอกไว้ก่อนนะ คือเมนูนี้ ตาอวบ ทำมานานแล้วครับไว้ทำครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยทำมานานด้วยตก30 ปีอะครับ ตาอวบทำพ.ศ. 2533 เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลยมาแล้วก็ไม่เคยทำมาอีกเลยครับจนถึงทุกวันนี้แล้ววันนี้จะทำใหม่ แล้วตาอวบเคยเปิดดูใน YouTube Google ไม่มีใครทำเลยครับมันเป็นเมนูนอกตำราจริงๆครับ ไม่มีอะไรหลักสูตรว่ากันง่ายๆเลย คือ ที่ตาอวบเคยทำ ที่ตาอวบจำได้นะ จะเป็นตอนนั้นตาอวบไปฝึกลาบม้าปืนหรือว่า พานักศึกษาวิชาทหารไปยิงปืนใหญ่ไม่รู้นะไปฝึกยิงปืนใหญ่อะ ไม่รู้นะสมัยนั้นนะเพราะตาอวบเคย ได้พานักศึกษา วิชาทหาร รุ่นปีที่3หรือปีที่5นี่แหละ ไปฝึกยิงปืนใหญ่ที่ ภูเมงครับอำเภอหนองเรือ สมัยนั้นเป็นปืนใหญ่105เนาะ สมัยนี้คงปลดประจำการไปหมดแล้ว เพราะมันนานแล้ว30 ปีแล้วอะ นั่นแหละ หรือว่า ตอนไปฝึกล่าม้าปืนก็ไม่รู้ ก็อยู่ประมาณเนี้ยสองช่วงนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าตาอวบจะทำอะไร มีมาดูเครื่องปรุงกันครับอันดับแรกก็ตำพริกไทยก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมใส่ได้ไปเลยครับ พริกขี้หนูแดง พอแล้วครับเราไม่ต้องการเผ็ดมาก ใส่เพิ่มนิดหน่อยดูไม่สวย ใส่ข้าวเลยครับ เนี่ยคลุกใส่กับข้าวเลย นี่ครับ หนูหั่นหมูหั่นเป็นชิ้นแล้วครับ ใส่เลย ใบกะเพราใส่เข้าไป คลุกเข้ากันครับคลุกให้เข้ากันเลย นี่ข้าวสวยนะครับเนี่ยข้าวเจ้าครับข้าวที่เรามาหุง ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ หมูดำ โอ้ยหกหมดเลย มันแตะดู ใส่น้ำปลาหน่อย เนี่ยพศ33ตะวัวก็ทำแบบนี้แหละ ไปเจอใบกะเพราข้างทางเลยเก็บเลยตอนไปฝึก ตาอวบก็จำผิดจำถูกว่าตาอวบไปฝึกลาบม้าปืนหรือว่าตาอวบพา นักศึกษาวิชาทหารปืนใหญ่นักศึกษาวิชาทหารไปยิงปืนใหญ่ไม่รู้ ตาอวบก็จำไม่ค่อยได้เพราะมันนานแล้ว ตักใส่เลย ใส่เลยครับทั้งข้าวทั้งหมูเนี่ย พร้อมกันนะเพื่อนเราเอาไปหลามเลยทีเดียวนะ เราไม่ต้องไปทำหลายที ให้ยุ่งยาก เต็มเลย มา แล้วเราก็ใส่น้ำตามเลยครับ หมดเลย นี่ครับเราได้แล้ว2กระบอก แล้วเราจะไปย่างกันเลยครับมา ไปเผากันเลย นี่ครับเราย่างแบบนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรง เราย่างไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเราย่างข้าวหลามเราอะ เราเผาข้าวหลามเราอะ มันแบบเดียวกัน เหมือนข้าวหลามอยู่ดีๆนี่แหละครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดดูว่า มันจะสุกไหมหรือว่า แล้วมันจะอร่อยขนาดไหนลองไปดู เนี่ยครับสุกแล้ว น่ากินไหม ก็ผัดกะเพราดีๆนี่แหละ ลองใส่จานลองชิมกัน นี่ สุกดีด้วย ก็ผัดกะเพราดีๆนี่แหละ น่ากินจริงนี่ โอ้ หกเลย โอ้ย หกเลยครับหกเลย นี่ เป็นยังไงครับน่ากินไหม หลามข้าวขี้เมากระเพราป่าครับ สุดยอดสุดยอด